พี่น้องเห็ดเป็นแถวอยู่จ้าแต่ว่าต้อสิได้เอาเห็ดออกไปใส่รถไว้เนาะจ้าเพราะว่าต้อเอากระตามาแค่สองกระตา มื้อนี้ต้อบ่ได้พายกระเป๋าเนาะค่ะ ต้อสิเอาเห็ดไปใส่รถแล้วต้อสิย่างเข้ามาใหม่อีกเทียหนึ่ง รับรองว่าคันพายกระเป๋าเอา สามกระตาต้อบ่สามารถที่เอาออกจากป่าได้เนาะค่ะเพราะว่ามันมันไกลจากถนนเนาะค่ะ ฉะนั้นต้อสิเอาไปเทียละสองกระตาได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั้นมื้อนี้จ้ะพี่น้อง จริงๆก็อยากได้หลายอยู่ดอกมันกะ มันสิแบกออกป่าบ่ได้นะคะเพราะว่า มันทางบ่ดีสิสิย่างออกไปหารถเนาะค่ะมันต้องบูป่าออกไป หารถ ถ้าบ่ลึกเห็ดก็บ่งามเนาะค่ะพี่น้อง ถ้ามาลึกเห็ดก็งาม แต่ก็ ลึกอีหลีดิป่านี่พี่น้อง ป่านี่ลึกคักอีหลี ที่ต้อเขามาเก็บนะคะ ต้อก็ได้แต่บอกสามีไว้ว่าต้อมาตรงนี้ นะคะ ส่วนสามีต้อก็บ่ได้เคยบ่เคยได้เข้ามาจุดตรงนี้นำอีกจักเที่ยจ้อย โอ้ย เห็ดเต็มตาแล้วพี่น้อง ต้อสิพาไปย่างเบิ่งอัน จุดทางถึงที่เห็นไว้เนาะค่ะนี่ค่ะเต็มกระตาแล้วต้อสิได้เอาออกไปใส่รถไปก่อนเนาะจักสิย่างมาใหม่อีกเทีนึงนะคะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ทางข้างล่างนี่สิเป็นอ่าแม่น้ำเนาะค่ะ เป็นป่าแม่น้ำกลางดงเนาะค่ะ วันนี้ต้อก็สิพาทุกคนย่างขึ้นไปเบิ่ง แถบนี้ป่าแบบนี้เห็ดสิหลายอีหลีได้พี่น้อง เห็ดหลายอีหลีมันเป็นป่าแบบแต่ว่ามันเลิกแห้งนะคะเบิ่งค่ะ ต้อก็เข้ามาผู้เดียวในป่าเนาะค่ะพุ่นทางพุ่นเป็นพืชอยู่ ทางพี่นะจ๊ะ แต่ว่ากระตากระเต็มแล้วเนาะแต่ว่าต้อสิเอาจักหน่อยก้นดอก ถ้าเทียต้อขี้ข้านเข้ามาอีก นะจ๊ะ เห็ดป่านี่งามค่ะอีหลีพี่น้องเห็ดเห็ดมันสิเป็น เห็ดไหมไหมค่ะเบิ่งแน่ เบิ่งจ้ะ เอาจักหน่อยก้นเถอะเว้ยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าเทียขี้ข้านเข้ามาอีกอีหลี มันไกลฮะเทียมันว่าอุ้ยบ่ไปดอกไปหาเบิ่งจุดอื่นกันนะปันสิว่า ต้อเปลี่ยนใจไว้แต่ดีพี่น้องคันไปฮอดรถเราแบบว่า บ่เข้าไปดอกเสียต้อก็ไปหาเบิ่งหม่องใหม่เลยสินะ แต่ก็เสียดายอยู่ดิเห็ดป่าเนี่ย คันบ่มาเอาอีกจักสองตานี่เสียดายแฮงพี่น้อง อย่างน้อยอย่างย่างเข้ามาเอาอีกจักสองกับตาก็สิดีอยู่ นะคะ มันเห็ดงาม ทางร้านได้แบบนี้เดี๋ยวโอ้ยยิ้มเปื่อยยิ้มเปื่อยล่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเนี่ยค่ะ มันกว่าสิผ่านมาถึงจุดนี้นะพี่น้อง พุ่นน่ะเห็ดอ่ะ ก็สิถึงก็สิยางมาฮอดอ่า จุดป่าป่าโล่งๆสิมันต้องพาป้าบูเบมาตรงนั้น ป้าหกหกมาก่อน นี่ค่ะ เห็ดเป็นดงอยู่แหมพี่น้องค่ะ เบิ่งต่อสิเห็ดเบิ่ง ทางพี่กับพอทางนี้เนาะ เป็นกอเป็นกออยู่จ้ะ เก็บเอาให้มันล้นตาก่อนเนาะ ยัดเอาเนาะกับพี่น้องกับตาน้อยๆนี่ล่ะ ยัดเอาแบกแบกแบกออกไปบ่ไหวเลยล่ะ <laughs> เสียดายมันงาม ถ้าเทียต่อบ่มันเข้ามาอีก ถ้าเทียเปลี่ยนใจ <laughs> ยัดเอาคักๆก็ได้ เบิ่งนะจ๊ะ เบิ่งกอนี่พี่น้อง ป้าพี่น้องต้อย ต้อยพาเอาไปไว้ในรถก่อนเนาะจ้ะต้อยสิอวยกลับขึ้นมาอีกถ้าเป็นไปได้นะคะเพราะว่า ล้นอีหลีค่ะแบกออกบ่ได้จริงๆมันล้นตามันสิเหียนำทางเสียดายเห็ดจ้ะ ไปค่ะกลับ ไปหารถเฮาเนาะมันเนี่ย เบิ่งเลยค่ะเต็มเป็นพืชเป็นแถวอยู่ โอ้ยคือมาเสียดายแท้พี่น้อง เอาอีกกันนะ มันสิฮอดรถบ่เนาะมันเนี่ย อีพ่ออีแม่เอ้ย ข่อยสิฮอดรถบ่ ข่อยสิแก้เสียห่อเอาซะเป็นหยังล่ะฮึ เสียดายนี่ว่าเป็นหยังหรอกจ้ะเพราะว่าเห็ดมันอ่อนแหม เห็ดมันอ่อนมันงามแฮงเอาไปนั่น เอาไปผสมผสานกับอันหมู่ที่มันอายุ เกษียณนะคะพี่น้อง หมู่มันใกล้สิเกษียณแล้วนะ ก็จะไปผสมผสานกัน พอบ่ให้ อันนั้นจักหน่อย ได้มีงามๆที่ไป ใส่น้ำที่กระชื่นใจไหม ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> หัวเราะก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าจะว่าจะ ว่าจะว่าจนได้คลิปหนึ่งพี่น้อง ว่าสิออกไปก็จนว่าได้คลิปหนึ่ง <laughs> หัวเราะค่ะค่ะก่อนจ้า วันนี้ จนว่าจนว่าโลดโลภมากมันสิลาบหายบ่เด้อเนาะวันเนี้ย <laughs> บ่ลาบหายดอกพี่น้องย่างไปย่างมามันก็สิยอกลงไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนี่ย กระต้าเห็ดแหมพี่น้อง <laughs> เบิ่งจ้า อันย่างไปย่างมาก็สิมันก็สิยอกลงยอกลงสัวฮอดรถเนาะจ้า เบิ่ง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 พานั่น พาโลภมากลาบหายอีกจักหน่อยก่อนจ้า <laughs> มันบ่ลาบหายดอกพี่น้อง <laughs> โลภมากตรงนี้มันบ่ลาบหายดอกมันหลายแหมเพราะกระตาต่อต่อหูต่อหูมันอยู่ว่า อัน ย่างไปย่างไปมันก็สิยอกลงยอกลงนะพี่น้องมันสิยอบแหม